ครับสวัสดี FC นะครับ BA นักวิเคราะห์ตัวเลขนะครับเจอกับผมอีกแล้วนะครับน้องบูมนะฮะท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดี เท้าเจ็บนะฮะท่านผู้ชมผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็คือว่ามี นอนนะครับนอนพักผ่อนเยอะๆนะครับแล้วก็ กินยานะ <laughs> พักผ่อนเยอะๆนะครับคือเท้ามันเจ็บแบบว่าเราเหมือนอาจจะเป็นแบบเส้นยึดนะครับคือเส้นเท้ายึดแล้วเวลาเราลองจับดูมันเจ็บตรงเส้นนะฮะก็เลย ซื้อยามากินครับท่านผู้ชมนะฮะนะครับแล้วผมก็เลยมานะครับ มาบอกว่า หวยลาวนะครับวันนี้ มีอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมก็อยู่ที่บ้านตัวเองนะฮะเนี่ยฮะ ครับ
ก็บอกว่าค่ะเราทำแช่น้ำอยู่ครับ
อ๋อนะครับน้องอะตอมนะครับลูกชายผมบอกว่า กำลังแช่น้ำอยู่ครับท่านผู้ชม นะครับผมก็เลยมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมนะฮะเพราะว่า
แช่เท้าอยู่
โอเคแช่เท้านะครับเพราะว่าอะไร คือเท้าเราร้อนใช่ไหมครับคืออักเสบเนี่ยครับ อักเสบเท้าร้อนเราก็แช่น้ำมันก็จะเย็นลงนะครับ ครับผม
แล้วเที่ยวไป
อ๋อ
เรียนกันได้
แล้วก็ลูกชายคนโตไปเรียนเทควันโดนะท่านผู้ชม นะครับก็อยู่บ้านกับลูกชายคนเล็กไปทำงานไม่ได้ครับท่านผู้ชมหยุดงาน
คน
อ๋ออยู่สองคนนะครับก็มีผมน้องเอ๋แล้วก็ลูกชายคนเล็กนะครับท่านผู้ชมใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับครับผม
ว่า บ๊ายบาย
อ๋อโอเคนะครับแล้วเดี๋ยวผมนะฮะก็ขึ้นหน้าจอให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าหวยลาวงวดนี้นะครับผม ให้6นะครับท่านผู้ชมนะ <laughs> นะครับผมให้6ครับนะครับก็ที่ผมขึ้นหน้าจอเลยนะครับ6ท่านผู้ชมก็ลองไปเจาะเพิ่มเติมด้วยนะครับถ้าชอบนะฮะ ถ้าชอบผมก็ อย่างที่บอกครับเราจะพยายามแบบมาลงให้ทุกครั้งนะฮะเราจะพยายามมาลงให้บ่อยๆนะครับท่านผู้ชมจะได้มีตัวเลขไว้เปรียบเทียบนะครับนี่ฮะบ้านผม นะครับเป็นประมาณแบบนี้เลย เนี่ยฮะ <laughs> นะครับก็ สวัสดีพี่ FC ยามเย็นด้วยตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงจะครึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมนะฮะ อ๋อนี่ครับ แล้วก็อันนี้คือเป็นสติกเกอร์ไง <laughs> ลูกชายผมเอามาให้นะเนี่ยนี่ครับลูกชายผมเนี่ย นี่ครับน้องตอมหนีไปไหนอะนี่ครับคอยแบบบอกเราตลอดอ่ะน้องตอมไปเก็บครับนะครับอันนี้ยามเย็นแล้วนะครับท่านผู้ชมก็โอเคนะครับตัวเลขที่ผมขึ้นให้ท่านผู้ชมดูครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่วงนี้แบบโหนอนกลางวันนอนครับบ่าย 3นอนกินนอนอย่างเดียวครับครับผม
พ่อบอก
ว่าไงครับ
เรากลับมา พูดหวยกัน
โอเคนะครับก็น้องธรรมว่าเดี๋ยวกลับมาพูดหวยกันใหม่โอเคงั้นขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ